ความยุติธรรม เราไม่มีโอกาสได้รับการปฏิบัติอย่างดีจากองค์กรของรัฐ เราไม่มีโอกาสได้รับพื้นที่ที่นำเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมาจากสื่อหลายแขนง เราไม่มีโอกาส ได้ประกาศการต่อสู้ของตัวเอง ว่านี่คือการต่อสู้อย่างชัดเจนบริสุทธิ์ใจตรงไปตรงมาและที่สำคัญที่สุดพี่น้องครับให้พี่น้องจดจำและมั่นใจว่าเราไม่มีเส้นครับ เราไม่มีเส้นครับ เราเกิด บนผืนแผ่นดิน เราโต บนผืนแผ่นดิน เราก้าวเดิน บนผืนแผ่นดิน เมื่อเรายืนอยู่บนดิน เราจึงห่างไกลเหลือเกินกับท้องฟ้าพี่น้องครับ เมื่อเรายืนอยู่บนดิน ต้องแหงนคอตั้งบ่าแล้วเราก็รู้ว่าฟ้าอยู่ไกล เมื่อเราอยู่บนดิน แล้วก้มหน้าลงมา เราจึงรู้ว่า เรามีค่าเพียงดิน แต่ผมแน่ใจว่า ด้วยพลังของคนเสื้อแดงที่มันจะมากขึ้นทุกวันทุกวันขยายตัวเพิ่มขึ้นทุกนาทีทุกนาทีแม้เรายืนอยู่บนผืนดิน แม้เราพูดอยู่บนผืนดินแต่จะได้ยินถึงท้องฟ้าแน่นอน เสียงชัยโยโห่ร้อง ของเราในยามนี้ จากคนที่มีค่าเพียงดิน จากคนที่เกิดและเติบโตบนผืนแผ่นดิน จะได้ยินถึงท้องฟ้าแน่นอน คนเสื้อแดง จะบอกดินบอกฟ้าว่าคนอย่างข้าก็มีหัวใจ คนเสื้อแดง จะบอกดินบอกฟ้าว่าข้าก็คือคน Thai คนเสื้อแดง จะถามดินถามฟ้า ว่าถ้าไม่มีที่ยืนที่สมคุณค่าจะถามดินถามฟ้าว่าจะให้ข้าหาที่ยืนเองหรืออย่างไร เสียงชัยโยโห่ร้องของคนเสื้อแดงจะได้ยินถึงดินถึงฟ้า พี่น้องที่เคารพครับ แต่ไม่ว่า เราจะมี หรือไม่มีอะไร เรามีสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้ว ในแนวทางของการต่อสู้ คือจิตวิญญาณของประชาธิปไตย และผมอยากจะเรียน พี่น้องว่า มีอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งผมคิดว่าผมต้องทำ ตั้งใจแล้วว่าต้องทำ ตั้งแต่ นำพี่น้องอยู่ที่ด่านมะขามเตี้ย ว่าสิ่งที่ต้องทำและต้องแสดงออกกับพี่น้องที่รวมตัวอยู่ที่นั่นหรือว่าไม่ได้ไปที่นั่นแต่ส่งใจมาร้อยรัดกันเป็นพลังก็คือว่าพี่น้องครับสำหรับความยิ่งใหญ่ของพี่น้องทำได้อย่างนี้อย่างเดียวแหละครับ ผมทำได้อย่างเดียวจริงๆ ยิ่งใหญ่เหนือกำลัง ยิ่งใหญ่เหนือกำลัง คือพลังแห่งมวลมหาประชาชน ขอบคุณครับ พี่น้องครับ พูดไม่ถูกไปหมดแล้ว น้ำตามันซึม นี่คือความในใจของวีรบุรุษด่านมะขามเตี้ย กำลังอธิบายฟ้าดินว่า เหนือฟ้ากว่านี้ ยังมีฟ้า เหนือบนบ่าแบกมีแอกไถ เหนืออำนาจมีอำนาจอันเกรียงไกร ใหญ่เท่าใหญ่ ก็ ล้ม คลื่นถ้าฝืนมติประชาชน